อืม
มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ได้ฉีกแบบไม่ล้มดีกว่า
มาคนละแบบอ่ะ อืม
อืม
แต่ปืนก็ต้องมากังวลยิงติดไงถ้าเกิดยิงไม่โดนหรือมันมีตัวทองก็อร่อยเหาะมันก็ยื้อไม่ได้ถ้าเกิดไอตัวนั้นโดนซ้ำ
แต่ว่าไทย เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอยู่โรงพยาบาล
โอเค ไอตัวนั้นบอกว่าเปลี่ยนเป้าหมายละ
โอ้บัดดีควีนระวังนะมันง้างกระจกไปทางนายระวังนะ
โอเค
มันทำท่างางกระจกไปฝั่งนาย
เฮ้ยมาจริงมาจริง
ใช่ป่ะ
ใช่
โอเค
โอ้โห มุมสลับกระจกมันดีอ่ะ อุตส่าห์บีบไปไอ้นี่อะนะ
สลับกระจกแล้วตีทันทีเลยสินะ
ใช่
สเต็ป ก็เรียกกันเลย
แต่ฉันก็ยื้อได้สักพักหนึ่งอยู่แหละแบบกระจกมาได้จะใกล้หมดแล้วอ่ะมันก็เลยไอ้นี่ ไอตัวนี้มันปั่นอยู่โรงอะโรงพยาบาลแล้วฉันก็ไม่ค่อยอยากไป โอ้ตัวทองโอ้
โอ้
my god โอเคยังไม่โดน
สวย ได้เปิดโปรมันด้วย คุ้มเลยดีเอามากันตัวเดียว โอเคเห็นตำแหน่งแล้ว เอ๊ะกูจะกลัวบิงทำไมวะไอ้แค่กูก็ลืมไปว่าเพื่อนตัวทอง
<laughs>
หรือกลัวมันบิงยัดอะไรอย่างงี้ เฮ้ยดูมันบีบดิอย่างเงี้ยเลย
โอ้โห เฮีย เออ ไม่เป็นไรเอ็กนายต้องออกจากที่ก่อน
อย่าละ
สวยเอ็ก
กูไปก่อนกูไปก่อน
อย่าพังไม้ได้ไหมโอเคเก็บไว้ก่อน
ไม่ไหวแล้ว โอเค
ฉันมองไม่เห็นไอตัวร่างไอ้นั่นมันอะร่างกระจกอะพับไม้ไปก่อนไอ้เหี้ย พับไปก็แม่งโผล่มาข้างหลังเลยไม่น่าเลยกู เอ็กระวัง ยอดเยี่ยมมาก เฮ้ยเอ็กไหนๆมันก็ไม่ตีแล้วโอเคฉันว่าจะให้นายไอ้นี่ก่อนยื้อไปข้างหลังก่อน
เอ้ยมันหมั่นเคี้ยวกูมันจะซ้ำกู แต่ว่าเร่งเฟดไปหน่อยว่ะ sorry
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะไปล้มบ้านเล็กแล้วกันเพราะว่าไม่น่ารอดหรอก ตัวกระจกอะ
ไม่เป็นไรแต่ว่า ข้อดีคือ ฉันไม่เสียแผลฉันเข้าได้อีกทีให้สองที่นั้นปั่นมัน อะไรเมื่อกี้มาส่งข้อความอะไรมา
รู้ดิฉันไม่ได้มองเลยมองแต่มองมันว่ามันจะเปิดกระจกไปเนี่ยเอ้ย
เดี๋ยวเพื่อนกูเข้าอีกรอบได้อยู่นะ โอเคมึงไปก็ได้
เฮ้ยหุ่นเชิดจะเข้าเหรอ
เออไอ้เหี้ยฉันแค่จะมาช่วยมันปั่นเฉย
โอเค ไม่เป็นไรให้หุ่นเชิดเข้าก็ได้ ถ้าเกิดมันเปิดไปเครื่องในระวังนะมันอยู่ใกล้ๆมากเลยอะมันอาจจะเปิดไปก็ได้
ใช่
แต่มันไม่เปิดว่ะมันน่าจะเอาชัวร์
อีกสักพักเลยอะกว่าเครื่องจะพร้อมอะ
เอ้าโอเคไม่เป็นไร เอ็กพร้อมหรือยังโอเค
โอเคเครื่องเตรียมพอดี พอแล้วพอแล้วเรียบร้อย
เอาเลย
สวย
มันยังไล่ฉันอยู่อยู่บนโรงพยาบาล
ได้เลย ปาระเบิดประตูหน้าตรงนี้กันนะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะไป หลุมอยู่ไหนอะมีใครเห็นหลุมปะ
เออมันลืมดูหลุมให้ใช่ชิบหายแล้ววิ่งผ่านพระแม่มาเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปดูอีกที่หนึ่งแล้วกันระวังนะ
เฮ้ย
ไอชิบหายแล้วฟาโรโดนงัด
ชิบหายละ
เดี๋ยวฉันดูบ้านเล็กก่อน
เอ้ยรู้รู้รู้นิดนึงนะต่าง
โอเคแต่ฉันก็ออกไม่ได้อยู่ดีอะเพราะว่าฟาโรมันโดนอะทำไงอะ เอ็กนายอาจจะต้องมานี่นะ เชื่อมันงานยากมากเลยอะเนี่ย
ฉันจะลองพลิกดู
เอ็กถ้าเกิดสมมติมันเห็นนายนายเล่าส้นตีนไว้นะเดี๋ยวฉันจะไปเข้าเข้าช่วย
แต่ได้กำลังกำลังรอสติให้อยู่
กลายเป็นหลุยได้ กลายเป็นหลุยได้เอ้ยเอ้ยไม่
โอ้โห
ชิบหายละ
มันออกไม่ได้อะไอ้เหี้ยมันทำอย่างนั้นนะ <laughs> มันงัด
ใช่ ตัวนายกำลังพุ่งแต่ว่าก็ไม่ทันอ่ะ
มันเอากระดกไปจากข้างใน เออ ไม่ได้แต่ว่า
ได้ไหมเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตัวนั้นไปช่วยอีกตัวหนึ่งโอเค
เหมือนจะได้อยู่นะ เกมมันส่งออกสามเหมือนเดิมอยู่ดีวะ
ไม่เป็นไรเอ็ก
เฮ้ย
ไปเลย
ไอ้เหี้ยตัดสินใจโคตรดีแต่ว่าไม่มีไอ้นั่นละ
เอ็ก ไปไอไปประตูบ้านเล็กกันเถอะฉันจะอยู่โรงพยาบาลเอ็ก
โอ๊กนั่นนะ ไปเลยไปเลยไปเลย
ฉันอยู่โรงพยาบาล
โอ๊กนั่นนะนั่นนะรีบไปเปิดประตูเลยฉันยื้อให้สักแป๊บนึงก็ยังดี
ประตูประตูบ้านเล็กเปิดแล้วเอ็กไอตัวหุ่นเชิดมันเปิด โอเคนายโดนไล่แล้วสินะงั้นฉันคงต้องออกไปคนเดียว
เปิดโอเค
ฉันไปก่อนนะเพราะว่านายไม่ได้อยู่ตรงหลุม
โอเคไปเลย
เอ้ยเอ้ยฟาฟาโลโดนงัดออกมาเสียวเลย
มันมันส่งออกสาม มันส่งออกสามแล้วให้มันมันคุ้มแล้วล่ะเอาจริง
ใช่แต่ก็ดีนะที่ไอตัวหุ่นเชิดเดินออกมากับฉันน่ะไม่งั้นได้เชื่อเลยอะบอกเลยเสมอก็คงยากอะ
ๆเออ หรือไม่ก็ไม่มีอะไรขัดแอนิเมชันเช็ดเลือดได้อะไรอย่างงี้ยกเว้น stun จากอื่นที่ไม่ใช่แบบการแบบชะงักตกที่สูงอ่ะ
เอ้ย ทำไมที่เฟส ชิบหายแล้ว
โอ้ยโคตรเฮี้ยเลยสัตว์ แต่ว่าดีอยู่เอาไฟอยู่มารอบนี้
โอเคมาชนไม้ไปละ
มันเหมือน โอเค
โอ้โห รุ่นพี่ให้
บิงน่าจะพร้อมแล้วมั้งนะใช่ป่าวะ
เรียกทรง
ลืมแล้วบิงเวลาอะไร เจ็ดเจ็ดหรือหกเจ็ดไม่รู้ลืม โอเคเจ็ดเจ็ด
เจอแต่สุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดี
ไม่นะ
เออฉันวิ่งเข้าตรงไม้ไม่ได้
ไม่เว้นอยู่ไหนอะ
เบนเมนต์น่าอยู่บ้านเล็กนะเอ้ยอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก ไอ้เหี้ยก็วิ่งผ่านอยู่
โอเคได้อยู่ไหมอะโอ้แต่ว่า
จุกจนลืม อย่างนี้ก็จุกไม่ได้แล้วเลย จุกยากแล้วเนี่ย
โอเคมันตีธรรมดา
โอเค
โอ้
ไปไหนไม่ได้อยู่ละ
โอเคได้อยู่
บาเมดวิ่งมาบาเมดน่าจะเข้านะรอบเนี้ย เอ้าเจียวชิบหายแล้วมาสองตัวนี่หว่า
อันที่จริงอ่ะ ถ้าให้นักเชิดหุ่นช่วยอ่ะมันอาจจะคุ้มกว่านะเพราะว่ามันจะได้กินเหล้าบ้าหมีไง มากินตอนติดเซี่ยวมันไม่คุ้มเท่าไหร่นะ
ใช่
แต่ว่าบาเมดไปแล้วก็โอเคแล้วแต่พวกคุณเลย อ่ะแต่ว่าทำไมอันนั้นกดอันนั้นนะทำไมอันนั้นกดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กดเชิดหุ่นเหรอเขาจะตามบล็อกนายเหรอ
เชโทนช่วยด้วยใช่ไม่เมื่อกี้มันอยู่ไอ้นั่นเอก โอเคสวยเชิญหุ่น เมื่อกี้ไอตัวเชิญหุ่นเหมือนโดนดักปักซอยเฉย
อ๋อแต่ว่าบาเมดเข้าฟรีโอเคเข้าใจละ อาเมียอาจจะบอกให้นั้นได้อีกแผนหนึ่ง
โอเค ดีวิ่งถึงไม้ก่อน เชื่อแต่มันจะทำยังไงให้จูทันวะ โอ้โหเฮียมันยังจะทันอีกเหรอวะทำไมมันเดินเร็วจังวะ เอากูลงเบสเมนเลย
โอ้แต่เนี่ยไปโคตรไกลเลย
เอากูลงเบสเมน เออนั่นแหละเอากูลงเบสเมนใช่ มันต้องอย่างนี้ดิ นั่นแหละ
คุ้มเลยอ่ะ
เออ
มันมีแบบปิดหน้าต่างอะไรไหม
อืมเหมือนจะไม่มีนะ เดี๋ยวฉันวิ่งดูหลุมให้
เดี๋ยวเปิดให้เพื่อน
โอเคไม่มีตาแดงด้วย หุ่นเชิดน่าจะยื้อได้สักพัก ถ้าหุ่นเชิดเนี่ยทำอย่างเงี้ยแล้วก็แข็งตัวได้อะน่าจะเฟี้ยวนะ เพราะว่าจะได้บล็อกได้สองครั้งเออ โอเคเสมอก็ยังดี เอ้ยเจอไม่ก็จูกไม่ได้เลยดีนะมันไปเสียเวลาฟาร์มหัวจรวดอ่ะ
ถือว่าดีแหละทำไมชื่อฮันตะบิวคนจังวะเหมือน
ไอ้อะ
เหมือนอยู่ในทีมเซอร์ตาที่แล้วเลย